ส้มตำปลาร้าแซ่บๆค่ะคุณผู้ชม หน้าตาน่ากินไหมคะ แซ่บๆตามรสชาติของเราเลยเนาะกินกับผักสดกับไก่ย่างค่ะ วิธีทำง่ายมากๆเลยไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์จะชวนทำส้มตำค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ มะละกอมะเขือเทศ มะนาว วันนี้ใช้เป็นพริกแห้งนะคะ นี่เลยพริกแห้งเนี่ยเก็บใส่ตู้เย็นไว้เขาจะกรอบคุณผู้ชมตำง่าย เราก็มัดเขาให้แน่นนะคะ แล้วเขาก็ไม่ขึ้นรา พริกค่ะ เมย์จะใส่ผงชูรสนะคะใครไม่กินไม่ใส่นะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทราย นิดหน่อย รสชาติแล้วแต่เรานะคะใครชอบหวานชอบไม่หวาน แต่เมย์ใส่แบบนี้ก็ โอเค ในครอบครัวชอบนะ พริกไม่ต้องให้ละเอียดมากเนาะ มะเขือเทศจ้า มะนาวเก็บจากต้นเลยนะคะ น้ำดีมาก ใครไม่ชอบกินเปลือกมะนาวไม่ต้องใส่นะ เมย์ใส่เพราะเมย์กินเปลือกมะนาวด้วย มะเขือกรอบ ตำให้พอช้ำๆไม่พอมะนาวออกมะเขือเทศน้ำออกนะคะ ฉันก็จะใส่ปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า เข้มข้นเนาะ นี่ก็ใส่น้ำปลานะคะ เราก็ชิมตรงนี้ครั้งหนึ่งก่อน จะชิมอร่อย ใส่มะละกอเลยค่ะ ง่ายๆเลยน่ากินไหมคะ ส้มตำปลาร้า ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะคะ ก็ได้ส้มตำแซ่บๆแล้วค่ะ เดี๋ยวมาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะ กินกับผักสดๆนะคะคุณผู้ชม มะเขือพวง มะเขือกรอบ มะระเนาะ ใครชอบอะไรก็จัดเลยนะคะ นี่ค่ะตำปลาร้าแซ่บๆของเราค่ะคุณผู้ชม หน้าตาน่ากินไหมคะ วิธีทำง่ายๆเลย ลองทำดูนะคะ จะได้ส้มตำแซ่บๆที่ไม่ต้องไปซื้อ ให้เสียเวลาถ้าเรามีอุปกรณ์ในบ้านแล้วเนาะ รสชาติอย่างที่เราต้องการเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ